กาแฟสตรอเบอรี่ drip สวัสดีวันทำงานนะครับ วันนี้ก็มีกาแฟสตรอเบอรี่ เป็นกาแฟ special นะครับ อขอบคุณน้องชายที่เอามาให้ชิม ตอนนี้ก็กำลังจะบุก ตลาด special ครับ วันกาแฟตัวนี้คั่วตั้งแต่เดือนเจ็ด แต่ กลิ่นก็ยัง โอเคอยู่นะครับ ใช้ได้ ก็ ลูกค้าท่านใดที่กำลังรับชมคลิปอยู่ หรือว่าท่านใดสนใจกาแฟ คั่ว special นะครับ ก็ inbox สอบถามมาได้นะครับ เดี๋ยวกำลังจะลุยตลาดกาแฟพิเศษ วันนี้ก็เช่นเคยครับ มาลอง drip ดู กลิ่นสตรอเบอรี่นะครับ จะลองดูว่าคั่วนานแล้วพอมา drip แล้วจะมีรสชาติแตกต่างกันมากไหม นะครับ แต่ว่าจะใช้ dripper Melitta นะครับ ซึ่งจะมีรูเดียว คุณประโยชน์ของ dripper ที่ มีรูเดียวนะครับทำให้รสชาติ แล้วก็ body เข้มข้นนะครับ กาแฟ ยี่สิบ กรัม จะลอง drip หนึ่งต่อหนึ่งนะครับ วันนี้ก็อยู่คนเดียวแล้วก็ cupping กาแฟ ทดลองกาแฟทั้งวันนะครับก็ชิมกาแฟทั้งวัน ก็วันนี้ก็เป็น Barista ขายกาแฟอีกหนึ่งวันนะครับ ก็ หอมดีนะครับ เรียบร้อยครับ กาแฟสตรอเบอรี่ drip กลิ่นชัดมากครับ ลูกค้าท่านใดสนใจ สั่งซื้อได้นะครับ สองร้อยห้าสิบ กรัม ห้าร้อย บาทส่งฟรี ลองชิมดูครับ อืม ไม่ผิดหวังจริง ถ้าเราใช้เมลิต้านะครับ กาแฟไม่ว่าจะคั่ว เดือนเจ็ดนะครับ วันที่สิบสองเดือนเจ็ด สองพันยี่สิบสี่ ไม่ว่าจะคั่วผ่านมาสองเดือนสามเดือน ถ้าเราใช้อุปกรณ์ เมลิต้า รูเดียวนะครับ ก็สามารถทำให้รสชาตินั้น ยังคงเดิม แต่ก็อาจจะความหอมก็อาจจะน้อยลงนิดนึง เท่าที่ประเมินดูก็ ถือว่าใช้ได้ครับ body แน่นแล้วก็มีความหวาน สิ่งสำคัญคือกลิ่นก็ยังคงอยู่ โอเคครับ